I first one, top one. You are no, you are not understand. ขอบคุณค่ะ job. I'm first one today. First one, <gasps> first one, top one. 截个图。哦，so เก่งมากๆ Okay. Okay. Have a coin now. Have a coin now. Top one, top one, top one.
โอ้โห คุณผู้ชมต้องบอกว่าขนลุกแทนเธอจริงๆฮะสำหรับสาวชาวจีนที่ชื่อว่าขุยอันคุณผู้ชมต้องขออนุญาตใช้คำเลยครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยทัวร์ไทยนะเลี้ยวจากเกาหลีคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยกำลังจะมาลงที่จีนแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหพลังชาวไทยเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคุณผู้ชมนั่งดูเนี่ยก็อดขนลุกตามไม่ได้คุณผู้ชมหลังจากล่าสุดฮะขุยอันนะเรียกว่าเป็น TikToker ชาวจีนเนี่ยที่ต้องบอกว่าถูกจับจิ้นนะคุณผู้ชมถูกจับจิ้นแต่ยังไม่ได้มีอะไรเป็นอะไรมีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมต้องบอกเป็นแค่คู่จิ้นเฉยๆตอนนี้ระหว่างขุยอันกับคุณแน็กชาลีซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยขุยอันได้มีการไลฟ์สดใน TikTok คุณผู้ชม ปรากฏว่าโอ้โหชาวเน็ตไทยด้อม FC คูบอลหรือว่าจะเป็น FC แน็กชาลีเนี่ย ได้มีการกระหน่ำเนี่ยส่งของขวัญนะคุณผู้ชมจนขุยอันเนี่ย ขึ้น top 1ในโลก TikTok นะคุณผู้ชมขอใช้คำง่ายๆว่า top 1ในโลก TikTok ทำเอาเธอเนี่ยโอ้โหดีใจมากๆคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเป็นการขึ้นเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะคุณผู้ชมทำเอาเธอเนี่ยโอ้โหรู้สึกขอบคุณแล้วก็คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนที่ส่งของขวัญเนี่ยคุณผู้ชมจากคลิปเนี่ย เป็นคนไทยนะฮะไม่รู้ว่าจากด้อมไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกมาคอมเมนต์บอกว่านายหญิงคนใหม่แม่ทัพคนใหม่ CEO คนใหม่มาแล้วอะไรแบบนี้คือเชียร์เนี่ยสุดตัวจนดันน้องขุยอันคนนี้เนี่ยคุณผู้ชม ขึ้น top 1โอ้โหทัวร์ไทยเนี่ยต้องบอกว่าพอรักเนี่ยก็รักนะฮะพอทัวร์ลงเนี่ยก็ลงกันแบบว่ากระหน่ำเรียกว่างานนี้เนี่ยทัวร์นะฮะเปลี่ยนจากเกาหลีมาลงจีนแล้วหรือเปล่าแต่เป็นทัวร์ที่สนับสนุนนะคุณผู้ชมไม่ได้ว่ามีทัวร์ลงหรือว่าไปว่าอะไรเธอแต่ต้องบอกว่า ขุยอันเนี่ยเขาดีใจมากๆมีการ แปล Google Translate เนี่ยคุณผู้ชมเป็นจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยและก็ขอบคุณคนไทยเนี่ยโอ้โหหลายรอบมากและต้องบอกว่าเธอเนี่ยพูดขอบคุณคนไทยเนี่ยคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะชัดมากๆเราลองไปชมวินาทีที่ขุยอันเนี่ยขึ้น top 1ของโลก TikTok ดูฮะ
I first one, top one. You are no, you are not understand. ขอบคุณค่ะ job. I'm first one today. First one, <gasps> first one, top one.
截个图。
I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play.
哦，so เก่งมากๆ
Now look at this. Madness, the magnet keeps attracting me. I try to run, but see I'm not that fast.
Okay.
I get first, but surely finish last.
Okay. Have a coin now. Have a coin now. Top one, top one, top one. Only 5 minutes. 当当当当当当当，咚咚咚，My queen，嘿嘿。So happy now today. ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ Go go go! Top one. Congratulations me, congratulations me. ขอบคุณค่ะทุกคน我分别发送几个不同等级的紫色袋子。
ฉันจะส่งริบบิ้นสีม่วงหลายระดับต่างกันไป
I toss and turn, I keep stressing my mind.
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ